สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับเคล็ดลับการเลี้ยงดูพุทธรักษาแคระค่ะก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันนะคะว่าทำยังไงเขาถึงได้แตกหน่อเก่งนะคะแล้วก็ต้นไม่โทรมไม่ดูรกด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะ จะเห็นว่าที่เราปลูกเนี่ยดอกเยอะนะคะแล้วก็ออกดอกตลอดเลยค่ะบางคนบอกเลี้ยงแล้วไม่ออกดอกนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเดี๋ยวมาดูสำหรับเคล็ดลับดีๆที่เราจะมาบอกกันวันนี้นะคะพุทธรักษาเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดค่ะคือตรงที่เราปลูกเนี่ยจะได้รับแสงทั้งวันเลยค่ะ สำหรับเคล็ดลับแรกนะคะเวลาเขาออกดอกนะคะก้านที่ออกดอกหรือกิ่งที่ออกดอกอย่างกิ่งนี้นะคะออกดอกแล้วเดี๋ยวจะให้ดู โอ้ยกิ่งนี้นะคะนี่ค่ะถ้าดอกเขาโทรมนะคะเราก็จะต้องตัดต้นเขาค่ะให้ติดพื้นเลยนะคะอย่างตรงนี้เนี่ยตัดแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าอย่างที่ในกระถางนี้นะคะก็ตัดแบบนี้เลยนี่ ตัดออกนะคะ พอเราตัดออกเขาก็จะแตก ยอดใหม่แตก หน่อใหม่ขึ้นมาค่ะอย่างต้นนี้นะคะต้นนี้ก็ตัดออกที่ พอออกดอกโทรมค่ะพอออกโทรมเราตัดออกเลยอย่าปล่อยให้เขาโทรมเองนะคะ แบบนี้ค่ะ และอย่างที่สองนะคะก็คือฟางค่ะฟางเนี่ยเห็นไหมเราเอาฟางมาโปะคลุมที่กกเขานะคะ เพื่อให้กกเนี่ยมีความชื้น อยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะว่าถ้าเขามีความชื้นดินมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยหน่อที่จะออกมาใหม่เนี่ยก็จะมีความอวบนะคะแล้วก็มีหน่อเยอะ เยอะขึ้นด้วยค่ะอันนี้นะคะ อันนี้อยู่ในกระถางเดี๋ยวเราก็ว่าจะเอาลงดินแล้วล่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับสำหรับการรดน้ำกันค่ะขอบอกว่าวันนี้เราก็มีสูตรดีๆมาบอกกันอีกสูตรหนึ่งค่ะ และอีกสูตรดีๆนะคะที่เราจะมาบอกวันนี้ก็นี่เลยค่ะเราใช้ ตัวนี้เป็นกาแฟนะคะเป็นกาแฟซองค่ะเวลาเรากินเนี่ยบางทีกินไม่หมดนะคะเหลือครึ่งแก้วครึ่งซองเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ได้นะคะอันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะเทใส่น้ำร้อนก่อน จะได้ละลายได้ดีค่ะ แบบนี้นะแล้วเราก็คน คนนะคะ ให้ละลายค่ะ ในนี้ละก็จะมีทั้งกาแฟนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำซาวข้าวค่ะเราใช้น้ำซาวข้าวประมาณ5ลิตรนะคะกาแฟ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ประมาณใส่ไปเลย1ถ้วยนะคะแต่เราใส่ไม่หมดเดี๋ยวเอาเก็บไว้ใส่อย่างอื่นต่อนะคะ เสร็จแล้วคนคนให้เข้ากันค่ะเมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราจะใส่ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เลยอันนี้เป็นเกลือค่ะเกลือเนี่ยเราจะใส่อยู่ที่ และเราก็จะใส่เกลือนะคะประมาณครึ่งช้อนชาค่ะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะใส่ลงไปเลย และตามด้วยนี่อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราใส่ค่ะ เพราะว่าเรามีนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้เราก็จะใส่ไป 5 ช้อนชานะคะ น้ำ5 ลิตรค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยป้องกันแมลงนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันพวกเชื้อราต่างๆในดินได้ด้วยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้เราก็มาลดกันเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะก็จะช่วยให้ใบใหญ่เขียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยจะทำให้แตกหน่อดีด้วยค่ะ อันนี้เราก็ลดอยู่ที่อาทิตย์ละครั้งนะคะ นี่ลดไปเลยค่ะ ให้ชุ่มๆนะคะ พุทธรักษาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำค่ะ สามารถที่จะลดได้ทุกวันเลยค่ะ หรือว่าถ้าเราขยันนะคะ ก็ลดเช้าเย็นได้เลยค่ะ และยิ่งถ้าเราลงดินด้วยนะคะ ก็จะยิ่งแตกกอใหญ่เลยค่ะ และสูตรนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะลดพวกไม้ใบต่างๆได้ด้วยนะคะ อันนี้ดาวก็มาลดเศรษฐีมีทรัพย์นะคะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถลดได้ทุกอย่างเลยจะช่วยให้ป้องกันเพลี้ยแมลงนะคะ เชื้อราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็นการบำรุงต้นไม้ของเราให้งามค่ะ แตกหน่อเก่งนะคะ ใบใหญ่แบบนี้แหละค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะสำหรับการเลี้ยงดูดูแลพุทธรักษาแคระค่ะ ให้สวยงามทั้งปีนะคะ แล้วก็สูตรบำรุงดีๆที่เรามาบอกวันนี้กันค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ